เฮ้ย วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราจะได้เจอคุณเล้งลี่สินะ
อ้าวสวัสดีจ้า
สวัสดี
วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอ
ฉัน มาปรุงยาไง
ฮะ
ฉันได้ข่าวมาว่าเธออยากสวยขึ้นใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวฉันจะปรุงยาให้ตอนนี้คือเราได้ที่ปรุงยา
ฉันน่ะอยากสวยเหมือนเธอน่ะ
เหรอ
ใช่ อ๋อ อันเนี้ยเหรอ
นี่ไง
วันนี้ก็แต่งตัวเป็นแม่มด
หม้อปรุงยา ฉันเป็นแม่มดตัวจริงอยู่แล้วแหละ
ใช่ไหม หรอ
นะ มีน้ำยาแบบ
แล้วเราต้องเอาอะไรใส่ลงไปบ้าง
หลายอย่างเลยนะ นี่ถ้าเกิดเธออยากวิ่งเร็ว
อือหือ
ให้เธอหยิบวัตถุดิบนี้ขึ้นมาฟรีไม่ต้องไปหาจากที่ไหนเลย
หรอ
กีบเท้ายีราฟนั่นเอง
หรอ
ก็ใส่เข้าไปหลายๆอัน มันจะเป็น speedy potion
หรอ
ยิ่งใส่เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งเร็วเท่านั้น
อ่ะฮะ
นี่ เออ ขอเสริมให้มันแบบวิ่งเร็วอีกหน่อยแล้วกัน เอาประมาณนี้แล้วกัน
โหวัตถุดิบเยอะเลยเนาะ
เดี๋ยวฉันใส่ให้เธอวิ่งเร็วมากๆเฮ้ยได้ดิ
มันไว้ใจได้ไหมเนี่ยเธอ เธอรู้สูตรใช่ไหมอะ
อืมเธอลอง
ไหน
เธอลอง เอิมเธอเธอดื่ม
ฉันลองกินดูเหรอ
เอ
โอเค
อ แล้วกดดื่มเลย
ฉันจะไม่เป็นไรแน่นะ
ไม่เป็นไรนี่ อันนี้วิ่งเร็ว
หู
เร็วแม
ดี่อ่ะ
<laughs> อันนี้ก็
สุดยอดเลยอ่ะ
<laughs> speedrun เลยนะ
speedrun เลยอ่ะ
เออเหรอ
สุดยอดเลย โอเค
อุ้ยต่อไปเป็นน้ำยาที่แบบโหยจะทำให้เธอแบบมีความสวย มีความงามอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ดีดีดีโอ๊ย
อ่ะ ลิลลี่ เอาไป เอาไป
ฮะ กินได้เลยเหรอ
เออ กินได้เลย เอ่ม
เหรอ
อ่ะฮะ
เออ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 อะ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 ไรเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ อ้าวเธอปรุงยาผิดหรือเปล่า
ไม่ได้ผิด อันนี้นะสมุดจะไม่สวย
อ้า อะไร ฉันไม่ได้ต้องการแขนยาวแบบนี้อ่ะ อ้า
ฉันอาจจะทำผิดกับเธอมากไหม
เอ้ย ทำไมอย่างเงี้ยขอ ขอน้ำยาแก้เลยนะ แก้พิษเลยนะ
นี่
ฮะ
เอาน้ำยานี่ไปดื่มซะ
ฮะ อันไหน โอ๊ย เดินแล้วมัน อันนี้ไว้ใจได้ปะเนี่ย
ได้
ฮะ
โอเค
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ตัวหด น้ำยาตัวหด
ฉันมองไม่เห็นแล้วเนี่ย แขนมันก็ยาวเกินตัวก็หด จริงใจแก้กลับมาเลยนะ นี่ ฉันจะไม่ไว้ใจเธอแล้ว
งั้น งั้นถ้าเกิดเธอไม่ไว้ใจฉันอีกต่อไป แล้วก็
เธอช่วยปรุงยาให้ฉันด่วนเลย
โอเค
มันไม่ไหว
เอาไหนดีนะ เฮ้อเล็งเลี่ยเลยอะ
โอ๊ยทำไมขาฉันล้มอ่ะ โอ๊ยแกล้งฉันชะมัดเลย
ได้เรื่องไหมเนี่ย เล็งลี่ ไม่เอาดีกว่าน้ำยามันน่าจะผิดสูตร
ฮะ ว่าไงนะ
<laughs>
ฉันไม่ได้ตัวทดลองนะ
อ่ะ เอา อันนี้รับรองจะทำให้เธอกลับมาสวยเหมือนเดิมแน่นอน
จริงเหรอ
แน่นอนเล็งลี่
เอากลับมาเหมือนเดิมเลยนะ
อืม <laughs> ดื่มเลย
โอ้ ปุ่มเฮ้ย อ้า
<laughs>
ตายเลยเออกลับมาสวยเหมือนเดิมแล้ว
นี่ไง <laughs> นี่ไงน้ำยาต้องไม่สวยต้องไปตายก่อน
โอ้ยเธอเนี่ยนะ
<laughs> เธอ
แกล้งฉันตลอดเลยเนี่ยโหฉันอุตส่าห์เป็นผู้ช่วยที่แสนดีของเธอ ทำไมเธอทำกับฉันอย่างนี้ล่ะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
หืมเดี๋ยวฉันลองผสมน้ำยามั่วๆดูบ้างได้ไหมอ่ะ
ได้
หรอ
ถ้าผสมถูกเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเป็นสีฟ้าๆให้นะ
หรอ
เออ
เย้ยอันนี้มันอะไรดวงตาอะไรเนี่ย เฮ้ย ดวงตานี้มาจากไหนอ่ะ ทำไมมันลอยได้
ลิงลี่เอ่มอันนี้ดวงตาบอส เธอเอาอันนี้ไปดื่มสิ
จริงเหรอ
รับรองเธอน่ารักมุ้งมิ้งเลยเนี่ยปิ
จริงเหรอ ชัวร์นะ
<laughs> ชัวร์ชัวร์ <laughs> ไม่มีคน
อึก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  อ้า อ้าทำไมฉันกลายเป็นผึ้งไปแล้วล่ะ
<laughs> นี่ไงบินได้ด้วยเห็นไหมน่ารัก
อ้า อันนั้นมันไม่ใช่แมปอะไรผึ้งไม่ใช่หรอรังผึ้งอ่ะ
<laughs>
อ้า ฉันไม่ได้ไม่ฉันไม่ได้อยากเป็นผึ้งนะ
อย่ามัวงงแง <laughs> เป็นไงล่ะ
แกล้งฉันอีกแล้วว่า จริงใจอ่ะ
แหม ก็ต้องมีแกล้งกันบ้างแหละ
โอ้ กะจะผสมน้ำยาให้เธอกินมั่งเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะปรุงน้ำยาที่แบบหืม เธอเคยอยากแบบอยากตัวสูงตัวใหญ่อะไรอย่างงี้ป่ะ เออ
ใช่ฉันอยากตัวสูงเป็นแบบว่าเป็นนางแบบอ่ะ เข้าใจปะ
หรอ
เออแบบสวยๆเลยนะ
ฉันจำสูตรน้ำยารองเท้าส้นสูงไม่ได้แล้วอะ
หรอ
ฉันเคยทำนะ <laughs> เหยียบเลยดิ
โอ้เซ็งเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ต่อยเลย
เอ้ยอย่าดิอย่าอย่าอย่า
จิ้มเลยจิ้มดีกว่า
อย่า เอ้ยอย่า
โอ้ย
<laughs> ตัวหมุน
ต่อยเลยดีกว่าหน้าเธอจะได้บวม
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> ลิลลี่เธออยู่ไหน
ๆแกล้งฉัน
เอาเอาเอาน้ำยานี้ไป
คือว่าฉันบินลงไม่ได้อะ
มาเอาน้ำยานี้ไปฉันอยากรู้ว่ามันจะเกิดผล
เออ
<laughs> อะไรหรือเปล่าฉันอยากรู้เออเธอบินลงมาก่อนดิ
เอือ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 
เออ
เอ้ย เอือเอือ
เออ
เออ เอาทำไมเพื่อนกลายเป็นตัวใหญ่อะ
อ๋อเพื่อนกินน้ำยาฉันนี่ไง
เอา
มันคือน้ำยาขยายร่าง นี่ไง
เอา เอา เออ
<laughs> เพื่อน
ตัวใหญ่ไปแล้ว
พึ่งตัวเล็กน่ารำคาญจริงๆถีบซะให้ไม่เหลือซาก
อ้าอย่าตีฉัน อย่าตีฉันนะ อ้าอย่าตีฉันนะ เดี๋ยวฉันต่อยเลย
เอ้ยอย่าดิอย่าโหดร้าย
ตืด วี
ฉันมีน้ำยาตัวสูงแล้วนะ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
เดี๋ยว <laughs> เธอทำอะไร
เอ้าทำไมเธอเป็นอย่างนั้นล่ะ ฮะ
เออ
ทำไมเธอเป็นแบบนั้นล่ะ
เธอเธอฉันเจออมองอาร์ตอะ
หืม
อุ้ยน่าเกลียด <laughs> ลิลลี่เธอ
ทำไมเธอเป็นอย่างนั้นแล้วทำยังไงล่ะ
เธอ reset ตัวก่อน
เอ้
ฉัน
ย ไม่ไหวเลย
มาเอาน้ำยานี้ไป
นี่เธอจะช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ
นี่เอาไปเอาไปเอาไป นี่เป็นน้ำยาที่รับรองเธอสูงสวยงามเลิศมากแน่นอนเลยแหละ
จริงเปล่า เออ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  ฮะ โอ้ว้าวว้าว โอ้ฉัน slender ขึ้นเยอะเลยนะ
โอ้โห ทำไมฉันอ้วนขนาดนี้ ฉันดื่มน้ำยานี้แล้วฉันอ้วนแต่เธอผอม
โอ้ย ผอมสวยเลยอ่ะเอ้ยดีอ่ะ
เฮ้ยกลายเป็นเธอตัวใหญ่กว่าฉันเลย โอเค
หุ่นดีมากเลยหนู
จึ๊บ เออ
เออดีอ่ะ
เนี่ยโอ้ยเรามาเป็นพวกเดียวกัน
เฮ้ย <laughs> ไหนขอดูดีดิ
เฮ้ยนี่
ขอถ่ายรูปหน่อยดี ถ่ายรูปหน่อย
ฉันจะเป็นแม่มดจอมมั่วให้เธอเองวันนี้
เนาะ
เออเธออยากแบบ เธอเชื่อสิ่งมีชีวิตอันนี้ไหมอ่ะ เธอเคยเชื่อสิ่งมีชีวิตนี้หรือเปล่าว่า
อะไร
ในโลกเนี้ยมันไม่มีจริงนะแต่ว่ามันอาจจะมีจริงแล้วตอนนี้ อืมมัน
เอ้า
<laughs>
ตัวซอมบี้เหรอเนี่ย
ใช่
ฉันขอกินเลือดเธอหน่อย
ไม่ไม่ได้หรอกกินไม่ได้หรอก กินไม่ได้หรอกตัวซอมบี้
แล้วทำไมฉันตัวเล็กด้วยอ่ะ แล้วทำไมเธอตัวใหญ่อย่างนั้นน่ะ
ฉันเล่นน้ำยาขยายร่างไง
ฮะ ไม่ไหวเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวฉันจะทำสิ่งที่แบบว่าโหยเธอแบบ ต้องชอบแน่นอนอ่ะ
เออกินเบอร์เกอร์ให้กินแซนด์วิชดีกว่า
เอาไปเอาไป
ฮะ
เธอ จริงๆนะเธอไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรฮะ
อะไรไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
เธอ เธออึแตกเห็นปะ
ฮะ
เธอเห็นข้างหลังไหม นั่นน่ะก้อนอึเธอ
อืมนะ เหรอ จะทำทำไมล่ะเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์เลย
นี่ไง อึ
เอาไปทำปุ๋ยเหรอ
ไม่ใช่มันคือมันคือแซนด์วิชเน่า
ฮะ
พอฉันเอามาผสมในอันนี้ก็ <laughs> มันก็เลยเป็นแบบนี้ไงเธอ
อื ม เธอเธอฉันสอนฉันทำมั่งดิทำไง เอาไปโยนเหรอ
อืมเธอต้องไปโยนในน้ำยาเธอดิ
โยนแล้วมันมันมันไม่ไปอ่ะ
เธอเธอต้องโยนในในบ่อน้ำยาเธอดิ
ฮะเอาเหรอ เอาเหรออ๋อฉันมีคนละบ่อเหรอ
โอเค เราต้องแยกบ่อกันนะ
แล้วก็ทำอะไรอีกอ่ะ ใส่หัวสมองลงไปไหม
เออ
โอเค
ลืมบอกถ้าใส่จะเป็นซอมบี้ไม่เป็นไรลองใส่เข้าไป
ฮะเอาเหรองั้นเปลี่ยน เป็นตัวผู้หญิง
<laughs> ใส่ดิใส่ใส่
ฮะ
ใส่เข้าไปอย่าฉันอยากรู้เหมือนกัน
ฉันกดไม่ได้อ่ะ
อ๋อเธอ เธอต้องวางของก่อนแล้วก็เอามันเนี่ย
โอเค ปลูกออกมายัง
เอ่อโอเคเธอก็ลองแล้วกัน
โอเค
Squaring Leg Door เดี๋ยวคือ
เอ้า ทำไมฉันตายล่ะเนี่ย ฉันปรุงยาอะไรของฉันเนี่ย
มันจบกันแล้วเล็กลี่
เอ้าอะไรเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
<laughs> มดเหรอ นี่มดเหรอนี่ฉันกำลังคุยกับมด เล็กลี่เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอเป็นมดนะโอเคปะ
ฮะ
เฮ้ยนี่ไงเราต้องไปเป็นมดดิเธออ่ะ
ทำไมตัวเธอสูงจังเลยอะ
ฉันใช้น้ำยาขยายร่างไงเพราะฉันคือแม่มดที่ไม่มั่ว ฮ่าฮ่าฮ่า
ฉันขอเอาสูตรที่แบบสวยๆได้ไหมอะ
<laughs> หรอ
มีแต่อะไรสับประหลาดเลยก็ไม่รู้อะ
<laughs>
ฮะ
เอาไปกินไป
ไหน
โยนน้ำยาไอ้นี่ไทนี่
น้ำยาอยู่ไหนอะท่า
ไทนี่ ฉันจะทำให้เธอตัวเล็กเป็นมดอีกรอบนึง <laughs> เฮ้ยฉันอยากให้เธอตัวเล็กไงเลงลี่คือด้วยความ
ฉันก็ตัวเล็กอยู่แล้วว่า โอ๊ย ตัวเล็กมากเลย
<laughs> ทุกคน
โอ๊
โอ๊ย
ยไม่เอาอะเดี๋ยวโดนเหยียบ
มดนี่
โอ้ย เอ้ยแย่แล้วจมดินช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอาจริงเดินชมดิ
เอานั่นเป็น speedrun อีกเอา speedrun อีกแล้วอะ โอ้ย
ฉันไม่ได้สายตาไม่ดีใช่ไหม ฉันเล็กอยู่
เธอเห็นฉันไหมล่ะ เธอเห็นฉันไหมล่ะ โอ้ยกระโดดแล้วมันล้มเลยอะ
ตัวเล็กเกินก็ไม่สมส่วนเลยเล็กลี่
ว้า ย โอ้ยเธออย่าจับฉันใส่ลงไปในหม้อนะ เอ้ย เอ้ย เอะ อ้าวตายละ เฮ้ย ฉันหายไปไหนอะเธอเห็นฉันไหมอะ เฮ้ย
ฉัน ฉันได้น้ำยาเนี่ย
โอ้
Crazy Size อ่ะ
อย่าเหยียบฉันนะ ฉันอยู่ตรงพื้นดินอันดำ
เล้งลี่ มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
ๆช่วยด้วยคือว่าฉันนั้น เดินได้ยากลำบากมากเลย
งั้นเธอถ้าเกิดเธออยากแบบว่ามีขนาดตัวแบบ ไม่เล็กเกินแล้วก็แบบไม่ใหญ่เกิน เอานี้ไป เอ่อ เล้งลี่
ช่วยด้วย
เธอเห็นฉันไหมเนี่ยว่าจะ
ทำไมเธอจมดินอย่างนั้นน่ะ
เธอลองดื่มน้ำยาสิ
โอ้ ย
เผื่อจะจะดีขึ้น
โอ้ย เฮ้ย เอ้ย อ๋อ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมขึ้นขึ้นลงลง ใหญ่ๆ
ใช่
ใหญ่ๆ เล็กๆ โอ้ย เดี๋ยวเสื้อก็ขาดพอดีมีตัวเดียวด้วยเนี่ย เสื้อมันไม่ค่อยยืดมากนะ
แล้วก็
โอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะยืดยืดหดหดอยู่นี่น่ะ
นี่ฉัน ถ้าเกิดเธอเพียงแค่กดปุ่มนี้แล้วก็เธอจะรีเซ็ตตัวตัวเองให้ตายแล้วก็
อือหือ
อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ ทำไมทำไมน้ำยาบ่อฉันมันถึงค้างอะ <laughs> น้ำยาบ่อฉันมันค้างอะ
ฮะ อ๋อ ฉันไม่ค่อยเชื่อใจเธอแล้วล่ะ
อ้าวอ้าวทำไมอะ
มันไม่เห็นได้ความสวยตรงไหนเลยอะ
เมื่อกี้ฉันไปผิดบ่อแต่ว่าตอนนี้
สงสัยฉันจะต้องไปหาสูตร
เล้งลี่ฉันอยากให้เธออ่ะพาฉันบินอ่ะ
หืม
อันนี้เป็นน้ำยาสุดท้ายแล้วทุกคนในวันนี้ <laughs> ขอโทษนะฉันจะ ฉันจะเหยียบหัวเธออ่ะอืม แป๊บนึงนะฉันจะทำให้เธอบินได้แน่นอนเลยอ่ะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อือฮึ โอเค ฉันจะเป็นนางฟ้าใช่ไหม
<laughs> ถ้าเป็นนางฟ้าเธอจะตัวเล็กอีกนะ
อ้าว
เพราะฉะนั้นฉันจะให้เธอเป็นเอ่อ เอออยากไหมล่ะอยากไหมล่ะ นั่นแหละลองลองลอง ลองเลย
เฮ้ย
ตัวเธอจะขยาย
เอ้า
<laughs> นี่ทำไมนะ
อ้า
นั่นแหละเธอบินได้แล้ว
บินได้หรือว่ายน้ำเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย ฉันเดินธรรมดาไม่ได้หรอ เหมือนขุดดินเลยถ้าขุดดินแอะ
งั้นเอาง่ายๆเลยเธออยากเป็นนางเงือกไหม
หึอยากอยาก
อยากเหรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราเอานางฟ้าใส่แล้วก็เอาปลาใส่
อือฮึ โอเค เอาสวยๆเลยนะเอาให้เหมือนแอเรียลเลยนะโอเคปะ
เออ เดี๋ยวฉันดื่มก่อนเพราะว่าฉันจะไม่ให้เธอผิดหวัง
อ้าว เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
นี่มันจะเป็นแบบนี้ นี่
ฉันอยากเป็นมั่งอ่ะ
เลือกสีหางไม่ได้นะแต่ว่าก็ใช้ได้
โอเค
ลองลองลอง
เอามากินมั่ง
ลอยได้ด้วยนะ
เอือกเอือกเอือกอ๋อ สวยอยู่เหมือนกันนะ
มันก็จะบังคับลำบากนิดนึงอะนะ
อืม ทำไมฉันเหมือนขุดดินเลยอะ ออย
<laughs> นี่ไงถ้าแอนิเมชันว่ายน้ำเธอเป็นแบบนั้นแต่ว่า
มันขึ้นยังไงอะ
เธอแค่แหงนหน้าขึ้น
ฮะ
เออนี่ไงแหงนแหงนหน้าขึ้นแล้วก็
ไหนถ่ายรูปกันได้เปล่าอ่ะ
นี่เอ้ยน่ารัก
เธอมายืนกับเอ๊ะมา อยู่กับฉันโอเคถ่ายรูปเลย เอาใหญ่ๆหน่อยดิ
เธอพูดดีทุกการเลย
เอาเหรอ กระตึกนึงไม่เห็นหางอีก โอ้
เอ้ยฉันเห็นอมองอาจอยู่ข้างล่าง
อือฮึ
อุ้ย
เฮ้ยเอา
เขาเป็นเขาเป็น impostor เธอ ระวังเขาเป็น impostor
เฮ้ยเขามาทำอะไรฉันเนี่ย เธอมาอยู่ตรงนี้แป๊บนึงดิ อ้าว
จะไปลองน้ำยาอื่นแล้วฉันฉันก็มีงานของฉันนะ ไม่ใช่ว่าฉันจะว่างทุกวันนะมาปรุงยาเนี่ยมาสอนปรุงยาให้คนอื่นเนี่ยเธอลอยอยู่ในอากาศเหรอ
โอเคงั้น
เออ
สำหรับ
เอ้ย ฉันมาผิดบ่อยก็ เอาละสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคน ชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ขอตัวลาไปก่อนนะจะแกล้งจริงใจบ้าง
เอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวขอผสมยาให้แบบแกล้งเธอแกล้งแก้เผ็ด
เธอไป
แกล้งฉันดีนักมาเลยมา
เอามาเอามาก็
มาเอาทุกอย่างรวมกันเลย
มานี่มาเอาน้ำยาจากฉัน เดี๋ยวเล้งลี่เธอต้องไปเอาที่น้ำยาเธอ
เอาเหรอ
เธอเธอเอาน้ำยานี้ของฉันไปก่อน รับรองว่าเธออะเท่ เท่มาก
ไม่ได้มันต้องวางก่อน
ๆอือฮะก็กินเข้าไป
อ้า แกล้งฉันอีกแล้วเหรอ
เธอลองเดินดู เออ
เฮ้ย
เดินแล้วมีไฟเท่ออก
มีไฟเท่ออกอือฮึโอเค
เออเท่จะตาย <laughs> วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วล่ะบายบาย
ฉันจะต้องทำให้ไหม้ สูตรนี้ไหม้ไปเลย
เดี๋ยวว่าไงนะ
ใช่ เธอ